สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัว Go Honey Soap อันนี้ จะเป็นสบู่ที่เรียกว่า Original ของปานเทวีเลยนะคะ ตอนนี้ขายดีแล้วก็ ส่วนผสมที่ได้มาจาก ธรรมชาติแท้ๆนะคะของเราจะใช้น้ำผึ้งป่าแท้ๆนะคะ ไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยง แต่ว่าเพราะว่าตัวน้ำผึ้งป่าเนี่ยจะมีส่วนผสมที่จะช่วยดูแลผิวมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสม อันนี้จะเหมาะสำหรับ ผิวธรรมดาถึง ผิวแห้งนะคะ ตัวในเนื้อสบู่เนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้ ผิวเต่งตึง แล้วก็มีส่วนผสมของ มังคุดที่จะช่วย ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของสิว และป้องกันการอักเสบของสิวรวมถึงน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่จะช่วยสมานผิวกระชับรูขุมขน แล้วก็สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายนี่ดีมากเลยนะคะ ยังไงตัวนี้ก็ละ199นะคะ ใช้ได้นานไหมก็ ประมาณ2 เดือนค่ะสำหรับผิวหน้าก็ฟอกไว้นะคะสำหรับแต่งหน้าก็ล้าง2 รอบนะคะ ก็คือรอบแรก ล้างเครื่องสำอางออกก่อน รอบที่2ก็คือล้างจริง วนขึ้นนะคะ ล้างแบบวนขึ้นเปิดรูขุมขนเนาะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงเนาะ ตอนนี้ก็ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกที ให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ ลงบำรุงหรือเซรั่มต่อค่ะ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของปานเทวี ของเรานะคะ เพราะว่าตัวนี้ทุกตัวของเราถ้าแพ้ทางเราก็ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ